กับผมสมพงษ์วะโคเกะครับ ขอมอบเพลงนี้ให้กับผู้หญิงและผู้ชายที่กำลังจะมีความรักทุกคนครับผม
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน
เพลงนี้
คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอเรื่อยเปื่อย แต่ก็ยอมว่าใจชอบเธอ ไม่เบา ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอา ไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร
หากมีหนึ่งคำที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชาย ผมชอบรักเก่ง
ออกด้วย
สลายโย Goodbye thank you. ลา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 
ปิดนะ